ลูกชุบแฟนซี เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปดูว่าเขาทำลูกชุบแฟนซีออกมาลักษณะไหนมีหลากหลายลักษณะนะครับเป็นเมนูน้ำพริกปลาทูกินกับผักจิ้มลูกชิ้นปิ้งดูนะฮะหมูปิ้ง นะครับทำตามสูตรอาหารโบราณแบบนี้นะฮะเหมือนไหมเหมือนไหมคุณรัชนีอันนี้กล้วยปิ
อืม อันนี้ลูกชุบเหรอ้เออ
ง แต่เป็นลูกชุบนะครับเอ้ยมะเขือ
โอ้ยมะเขือเหมือนมาก
โอ้โห ปลาทู
เหมือนเกินเหมือนยันเข่งเลยอ่ะเออเข่งก็ใช่ใช่ไหมกินได้
เหมือนไหมฮะ เข่งก็กินได้
<laughs>
จะบ้าเหรอนะครับนี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ
เออ
เป็นครูบาอาจารย์นะครับประจำวิชาแผนกวิชาอาหารและโภชนาการวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีนะครับเขาสอนนิสิตนักศึกษาสอนนักเรียน
อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับบอกว่าเนี่ย มันก็เป็นไปตามคอนเซ็ปต์ที่ต้องการผลักดันขนมไทยเป็นที่รู้จัก
อืม
ก็เลยทำรูปแบบต่างๆออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นหมูสะเต๊ะลูกชิ้นน้ำพริกปลาทูอะไรต่างๆนะครับวิธีทำก็อย่างที่เห็นนะฮะท่านผู้ชมครับก็เอาถั่วเขียวไปแช่น้ำให้พองตัวอย่างน้อย3ชั่วโมง
ค่ะ อืม
ข้ามคืนยิ่งดีว่างั้นนะ
อืม
แล้วก็ไปนึ่งให้สุกแล้วก็เอามาใส่กับกะทิจากนั้นก็ตั้งไฟกวนรวมกับน้ำตาลเพื่อให้ส่วนผสมมีความเหนียวแล้วก็มาปั้นเป็นรูปต่างๆได้ตามต้องการครับเมื่อได้แล้วก็เอาพู่กันที่ไปจุ่มสีผสมอาหารนะฮะมาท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 ามีลักษณะคล้ายกับของจริงมากที่สุดนะครับแล้วก็เอาไปชุบกับวุ้นที่เคี่ยวไว้โอ้โหกว่าจะได้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างท่านผู้ชมฮะ
อืม อืม <laughs>
ก็พยายามทำพิถีพิถันเอามากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เขาขายนะฮะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะลูกชิ้นปิ้งขายไม้ละ7 บาทหมูสะเต๊ะใส่จานจานละ99
อืม
บาทน้ำพริกปลาทูยกชุดขายชุดละ99 120 บาทก็มี
อืม
นะครับ ใครที่สนใจอยากจะไปเรียนนะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเป็นประชาชนทั่วไปไปศึกษาไปเรียนได้วิทยาลัยเทคนิคราชบุรีนะครับ เขาเปิดสอนหลักสูตรระยะสั้นเหมาะมากใครที่กำลังหาอาชีพอยู่นะท่านผู้ชม108 อาชีพ
โอ้โฮอยากได้สักอาชีพหนึ่งก็พอแล้ว
หลักสูตรระยะสั้น108 อาชีพให้เลือกเรียนตามชอบใจว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม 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 ค่ะ
ไปฟังเผื่อเป็นที่สนใจของหลายๆท่านนะ
ตัวนี้นะครับเป็นการผลักดันขนมไทยนะครับให้มีลักษณะรูปแบบใหม่นะครับเป็นการต่อยอดสร้างรายได้แล้วก็ประกอบอาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่สนใจอยากจะมาเรียนครับเพื่อนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ครับ ตัวน้ำพริกปลาทูนะครับน้ำพริกปลาทูเนี่ยเป็นอาหารที่คุ้นเคยกับคนไทยแล้วก็จังหวัดราชบุรีเองซึ่งมีเขตพื้นที่ติดกับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็ได้มีชื่อเสียงในเรื่องของปลาทูแม่กลองครับเราก็ได้นำตัวปลาทูแม่กลองเนี่ยครับมาทำเป็นลูกชุบเพื่อที่จะให้ประชาชนเข้าถึงในตัวของปลาทูแม่กลองแล้วก็ลูกชุบซึ่งเป็นขนมไทยเองซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วยครับ
อื
น
ลูกชุบเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะเพราะว่า
ผมว่าน่าสนใจนะ
ชาติอื่นก็ไม่น่าจะทำละเมียดละไมขนาดนี้
ครับ ใช่ฮะจริงๆเขาไม่ได้มีทำเฉพาะลูกชุบนะครับ
นะ ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเป็นหลักสูตรระยะสั้นของ
อืม
วิไลที่นี่นะครับที่ราชบุรีเขาเปิดสอน
ค่ะ ค่ะก็น่าเรียน
ค่าเรียนก็ไม่ได้แพงนะฮะ
ค่ะ
น่าสนใจจริงๆนะท่านผู้ชมใครที่อยากจะมีอาชีพอะไรเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ
เนาะ